Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้พบดังฝันใฝ่ จิตผ่องใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ขอให้คุณพ่อไสวจงมีอายุมั่นขวัญยืน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ให้มีความสุขตลอดไป Happy birthday to you. ใช่โย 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 ต่อไปก็เชิญฟังเพลงต่อเลยนะคะเพลงพรวันเกิดค่ะกระเป๋า
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คน
ก็ขอสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม และคณะจากโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ชมรมผู้สูงอายุนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานในวันเกิดในวันนี้ของคุณไสวนะครับเพราะว่าเราก็ร่วมงานกันมานานแล้วครับทั้ง ทั้งสองท่านนะครับร่วมงานมานานแล้วก็ ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่ามันยังไม่มีวิธีการเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็วันนี้ก็ ยินดีครับรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่พวกเราและคณะ โรงเรียนและผู้สูงอายุมาร่วมงานในวันเกิดคุณไสวนะครับ ก็ ขอให้ท่านคุณไสว มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแข็งแรง ทำอะไรสมความมุ่งหมายครับประสบชีวิตประสบแต่สิ่งที่ดีที่เป็นมงคลในชีวิตนะครับแล้วก็ อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับอย่างที่ท่านเคยช่วยเหลือชมรมเรานะครับเวลามีการมีงานท่านก็เป็นพิธีกรเป็นอะไรนะครับเป็นดีเจจัดเพลงจัดอะไรนะครับก็ขอขอบคุณครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวคุณสวัยทุกท่านนะครับ จงคงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นชีวิตประสบแต่สิ่งที่ดีที่เป็นมงคลในชีวิตครับขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ ครับขอเชิญพิธีกรคนเก่งครับอาจารย์มุกดานะครับผู้ฝึกสอนนักเรียน
ฉันเป็นทุกอย่างให้พวกคุณแล้วนะคะ
เออ ถ้าผมขอเล่าเรื่องคุณพ่อสวัยน้องของ ผมอีกคนหนึ่ง เป็นคน รักแนวจังสี่มาแต่พันใจครับรักเพื่อนรักฝูงรักป้ารักลุง ไปพบไปพ่ออยู่ใจกะขึ้นห้อง ที่จริงแล้วผมก็ได้คุยกับน้องผมว่า เจ้านัดเพิ่นมารับประทานอาหารในวันเกิดนี่ ถือว่ามันเป็นความบ่งบอกถึงความรัก ผมเลยว่า เออเป็นบ่งบอกถึงความรักความคิดถึง ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี ญาติของคุณพ่อสวัย ที่ได้นัดมาเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นคน พี่น้อง คุณพ่อสวัยรักที่สุดคนหนึ่งครับ เออ ผมกัน แสดงออกให้เพิ่นเห็นรู้ว่าว่าผมคือว่าคิดถึงเพิ่นในการพูดจา บ่ว่าอันใดละบ่ว่าไปคุยกันแบบใดบ่ว่า ไปพบในการในงานกันจังไหน เป็นสิ่งที่ดีนะครับมีครับขอขอบคุณ ญาติที่คุณพ่อสวัยรักที่สุดคนหนึ่ง นะครับที่มันนั่งอยู่ เออนะครับเราจำเป็นจะ พอใจกับน้องผมน้องผมบอกหน้านี่คือนี่อย่างจะมาไกลวันนี้จะมามา แค่รับประทานอาหารที่จะมามาเนาะผมว่า ก็จะเรียกว่าขึ้นมากันขับอยู่เนาะครับเนาะ ขึ้นมากันขับคันว่ากันบ่มากหรอกแต่ขึ้นมากันนี่ดี เออคุณพ่อสวัยกับพ่อใจดี เออกันว่าพี่น้องมาดีก็เตรียมอาหารกันกินหรอก เออนะครับเนาะอันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ ที่พี่น้องสวัย ได้มีลูกมีหลานเนี่ย จัดเป็นงานวันเกิดของ พ่อ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี ลูกเต้าเขาเปลี่ยนแปลงมาตามยุคตามสมัยนะครับ เอากันนี้นะครับเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกทุกคน อ่าแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ครับ เอ่อ ครับต่อไปก็ให้ผอ. ท่าน อธิบายว่าดำเนินการอย่างแน่ต่อไปนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ขออนุญาตเบรกเบรกนั่งร่ำก่อนเด้อ นั่งร่ำให้เศร้ากินข้าวก่อนไปตั้งแถวร่ำก่อน เล่าอะไรก็มากินก่อน เอาเชิญนางรำลุกขึ้นไปเข้าแถวก่อนค่ะ ไองานนี้เป็นงานที่บ้านเป็นหัวใจ พอเรางานไปโรงเรียนโรงเรียนเปิด แต่ไปเห็นพวกนางรำเขาเล่นกิจกรรมท่าน ท่านพ่อสวัยก็เลยว่าต้องการชุดนี้ไปรำในงานวันเกิดก็เลยได้สอบกันสองมื้อสามชั่วโมง มื้อละชั่วโมงเทิง อาจจะรำบ่งามบ่สวยถูกอกถูกใจก็ขอโทษขออภัยเด้อต้องขออภัยไว้ก่อนที่เวลาซ้อมสามชั่วโมงเท่านั้นเอง หลังจากเขาฟ้อนสองเพลงแล้วก็จะสิบเก้าค่ะท่านมากล่าววันเกิดแล้วก็สิมอบของขวัญแล้วก็สิก็สิเปิดเพลงที่สามที่เป็นพรวันเกิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ขอเชิญขอเชิญรับชมรับการแสดงของนางรำโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองเกษนะคะ ขอเก้าอี้เอาเก้าอี้ออกเนี่ยค่ะเก้าอี้เก้าอี้ เอาเก้าอี้ถอยออกเนี่ยค่ะเก้าอี้ไหม
ครับเดี๋ยวเปิดสปอตไลท์ ทางนี้ก่อนนะครับเก็บภาพสวยๆให้ในเด้อ มือกล้องหลายๆเลยครับอัดวิดีโอ ครับมีเสียงพร้อม ถ้าเบิ่งเจ้าของโลดว่าผู้งามปานใด <laughs> อันเจ้าของงานนี่ก็ แต่งปานใดก็ซ้ำนี่ล่ะครับ เอาเปิดสปอตไลท์ให้ในลูกสปอตไลท์หลอดหลอดอยู่กกเผานี่ มันที่ อย่าอย่าเหลียวไปเบิ่งแม่ ครับอย่ามันที่หน้าดำแม่ครับ มันมันกันขึ้นฮอดผมอยากกินปิ้งปลาดุกปลาเข็งมันมันก็ออกมาเด้อครับมามือใดก็มา เออมากินบักพร้าว แต่ว่าบักพร้าวนี่อีกประมาณสามอาทิตย์ที่ได้กินมัดเลยครับหมูอยู่นี่ เอาเบิ่งฟอนเด้อครับเบิ่งฟอน บอก